ครับก็ต้องกราบสวัสดีพี่ๆน้าๆน้องๆนะครับ ที่ชอบตกปลาครับ วันนี้ Bor Pla Phao คนเมืองยองนะครับ มาตกปลานะครับ วันนี้มาตกกันที่หาดแหลมเจริญนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ อันนู้นก็จะเป็นท่าเรือ IR นะท่าเรือ IRPC นะ อันนี้ก็จะเป็นแหลม หาดแหลมเจริญนะ หาดแหลมเจริญ วันนี้ก็มาหมายใหม่นะครับ เมื่อก่อนก็ตกหมายเดิมๆนะครับ ดังนั้นตกหาดสุชาดานะ วันนี้ เลยมาทางแหลมเจริญนะครับ ลองดูนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ หาดแหลมเจริญนะครับ ไกลๆนู่นก็อุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหมนะ นะครับบรรยากาศนะครับ โอเคนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวไหมเนาะ มาแล้วครับมาแล้วครับปลาตัวแรกของเรานะครับปลาตัวแรกของเราเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของเรานะครับ วันนี้มาตกปลานะครับ แหลมเจริญระยองนะครับแหลมเจริญระยองวันนี้ มาไกลหน่อยนะครับ นี่ก็เป็น หาด แหลมเจริญนะวันนี้ฟ้ามืดครึ้มนะฟ้ามืดครึ้ม นี่ก็เป็นปลาตัวแรกของเรานะเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันต่อว่า จะมีตัวอีกไหมเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปครับ มาอีกตัวนะจัดมาอีกตัวนะ เขาเรียกอะไรอะปลาหน้าวัวปลาหน้าวัว โอเคนะครับ จัดไปอีกหนึ่งจัดไปอีกหนึ่ง นี่นะครับ ตัวก็ สวยๆอยู่เลยโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับ ลุ้นกันต่อไป มาอีกหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งนะครับ พอใช้ได้พอใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ได้มาอีกหนึ่งได้มาอีกหนึ่ง โอเค ลุ้นกันต่อไปนะ นี่นะครับ โอเคครับจัดไป
โอ้
ครับตอนนี้ย้ายหมายนะย้ายหมายมาใหม่แล้วนะ เมื่อกี้พอดีมีธุระแล้วก็ กลับไปบ้านก่อนแล้วก็มาใหม่นะครับทีนี้หมายเดิมที่เคยตกแล้วครับแต่นี่นะครับปลาเป้าหมายของเรานะครับ ปลาเห็ดโคนนะครับตัวไซส์สวยเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของเรานะครับบรรยากาศ เดิมๆนะครับที่เดิมๆ นะครับก็บรรยากาศเดิมๆแล้วครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปครับ มาอีกตัวนะมาอีกตัวนะ มาอีกตัวแล้วแต่ว่าอันนี้ติดอภินิหารหน่อยนะ ติดข้างตัวมาโอเคเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ ปลาน่าจะเข้าดีนะครับช่วงนี้มาอีกหนึ่งนะมาอีกหนึ่งนะมาอีกหนึ่ง นี่นะครับเพิ่มมาเป็นตัวที่3แล้วนะตัวที่3โอ้วันนี้หมานครับวันนี้หมานนะมาลุ้นกันต่อไปครับ ครับก็ตอนนี้นะครับพอดี ย้ายหมายมาใหม่นะ ก็หมายเดิมนะครับหมายที่เคยมาตกนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมกันอีกรอบนะครับ นี่ครับบรรยากาศของเรานะครับบรรยากาศที่เราตกนะครับ วันนี้เอาเบ็ดมา หนึ่งคันอีกคันนี้ยังไม่ได้ลงนะครับ ปลาก็พอจะกินเหยื่อดีอยู่นะ นี่นะครับบรรยากาศของเรานะครับบรรยากาศ ชาย ทะเลบ้านเราคลื่นเรียบนะวันนี้คลื่นเรียบดี ถือว่า น่าจะมีตัวนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันไป นี่ก็ได้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งสวยๆเลยนะ สวยๆเลยแล้วครับ โอเคครับโอ้หัวหยองเลยโอเค ลุ้นกันต่อครับ บรรยากาศใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราลุ้นกันไป นี่ก็4ตัวที่4นะครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดกันที่บ้าน มาอีกตัวแล้วครับสลับคันเลยครับเมื่อกี้คันนี้ได้นะครับอันนี้คันนี้ได้นะครับ วันนี้ค่อนข้างหมานนะค่อนข้างหมาน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ โอ้โหวันนี้เยี่ยมเลยนะครับวันนี้เยี่ยม ตอนนี้ก็ได้ไปหลายตัวแล้วล่ะเห็ดโคนล้วนๆนะครับตรงนี้มัน ไม่เหมือนที่แหลมเจริญนะแหลมเจริญมันไม่ได้เห็ดโคนเลยเลยย้ายมาตรงนี้โอ้เยี่ยมเลย หลายตัวแล้วหลายตัวแล้วลุ้นกันต่อครับมาเพิ่มมาเพิ่มนะครับมาเพิ่มนะครับ นี่ครับมาเพิ่มนะครับ นี่ครับมาเพิ่มนะ หัวเหอฟูหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปครับ นี่น่าจะตัวที่6ที่7วันนี้นะครับ ลุ้นกันครับครับมาเพิ่มอีกตัวนะครับมาเพิ่มอีกตัวนะครับนี่บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนปลาก็กินโอเคเลยปลากินดีอยู่นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นตัวที่6ที่7ที่8อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ นี่ก็เรือเราเข้าท่า IRPC นะโอเค มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับมาเพิ่มเรื่อยๆครับตัวนี้เล็กหน่อยครับตัวนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่ ก็ โอเคพอได้อยู่ ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อ ได้หลายตัวแล้วครับเกือบ10แล้วมั้งครับ โอเคลุ้นกันต่อไปหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งโอ้วันนี้หมาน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  โอ้วันนี้มันหมานเลยนะครับ โอเค จัดไป ก็มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับถ่ายบรรยากาศไปด้วยนะครับ มาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ดูไปด้วยนะครับ ถือว่าวันนี้หมานหมานกันเลยทีเดียวนะครับ โอเค โอเคจัดไป หนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งนะครับ ที่เห็นหลังปลาก็เป็นโรงงานอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับโรงไฟฟ้านะ โอเคจัดไป จวดนะครับปลาจวดตัวแรกนะครับปลาจวดโอ้โหงามเลยนะครับ ไม่เคยได้มานานแล้วนะครับปลาจวดนะครับ นี่นะครับปลาจวดนะครับปลาจวด ตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ก็พอโอเคอยู่นะครับ นี่ครับปลาจวดนะครับปลาจวดปลาจวด โอเคโอเคจัดไป มาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่ม มาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ นี่ครับมาเพิ่มมาเพิ่มนะครับมาเพิ่ม โอเค จัดไปเรื่อยๆมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง เริ่มห่างตัวแล้วเริ่มห่างตัว
มอบหมายให้ยกขึ้นปลาตกน้ำนะคะ ไปติดหลังล็อก
จัดไปครับ
ป้องกันสารเคมี ถูกน้ำ
มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งนะครับ มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เพิ่มมาอีกหนึ่งเพิ่มมาอีกหนึ่ง ครับมาอีกแล้วโอ้ปลาเขากินดีนะครับแต่นี่ครับปัญหา อยู่ตรงนี้ครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ ปลาเขากินดีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตีไปปุ๊บกินปั๊บเลยนะครับแม่งหมดเวลาซะละฝนตกแล้วโอเค น่าจะต้องเก็บกลับบ้านแล้วครับ ครับ ตอนนี้ก็น่าจะหมดเวลาแล้วนะครับ ประมาณสัก บ่ายสอง โอ้ ฟ้าครึ้มเหลือเกินครับฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกนะครับ ฟ้าครึ้มฟ้าครึ้มมีฟ้าร้องฟ้าแลบ เริ่มจะไม่ค่อยจะปลอดภัยแล้วนะครับ ถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไป สรุปยอดกันที่บ้านนะครับ นี่นะครับบรรยากาศถนนก็นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ทะเลครับ เฮ้ยทะเลระยองก็สวยนะครับ หาดแสงจันทร์พิมพ์วายนะ ทะเลสวยทะเลก็สวยวันนี้คลื่นไม่แรงนะคลื่นเรียบ ทะเลสวยนะครับ โอเคทริปนี้ก็คงต้อง จบเพียงเท่านี้นะครับ น่าจะต้องจบเพียงเท่านี้ เพราะ นี่นะครับ มืดครึ้มเหลือเกิน มีฟ้าแลบด้วยนะครับ เดี๋ยวหมดเหยื่อ อีกประมาณสัก5-6เหยื่อก็จะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปยอดกัน ที่บ้านนะว่ารวม2หมายจะได้สักกี่ตัวนะครับ โอเคก็ครับก็ ต้องกราบ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆน้องๆครับที่ชอบตกปลา วันนี้ขอฝากช่อง บ.ปลาเผาคนเมืองยองด้วยนะครับ ครับก็ สวัสดีครับ ครับก็กลับถึงบ้านแล้วนะครับ ก็สรุปยอด ที่ไปตกหมายที่2นะ ไม่รวมกับหมายแรกนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับกราบสวัสดีครับ ช่วยติดตามช่อง บ.ปลาเผาคนเมืองยอง หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ ครับ สวัสดีครับ